ลานวัดพรหมประสิทธิ์ตำบลบ้านนอกอำเภอปานาเระจังหวัดปัตตานีเกือบสองไร่วันนี้กลับเงียบเหงาเพราะพระที่จำวัดเพียงหนึ่งรูปถูกนิมนต์ไปประกอบกิจของสงฆ์ที่วัดแห่งอื่นแต่แม้วัดจะร้างพระชั่วคราวแต่รั้วลวดหนามรอบวัดหอกระจายเสียงและวิทยุสื่อสารที่ติดไว้ในศาลาที่พักของเหล่าญาติโยมรวมถึงการเข้าเวรหมุนเวียนดูแลพระของคนในชุมชนทำให้พออุ่นใจได้ว่าจะไม่เกิดฝันร้ายขึ้นอีกหลังจากเมื่อเจ็ดปีก่อนพระและเด็กลูกวัดถูกยิงแล้วเผาเสียชีวิตสามศพรวมถึงทุบทำลายและวางเพลิงกุฏิเสียหายสามหลัง ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีพระมรณภาพเพราะเหตุความไม่สงบรวมสี่รูปบาดเจ็บสิบหกรูปเด็กวัดเสียชีวิตสองคนและบาดเจ็บยี่สิบเอ็ดคนและมีเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองพระเสียชีวิตและบาดเจ็บอีกเกือบร้อยคนซึ่งการทำลายวัดและพระที่เป็นสัญลักษณ์ทางความเชื่อก็เพราะคนกลุ่มหนึ่งต้องการให้เกิดความขัดแย้งทางศาสนา
ในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยจะเป็นศาสนาที่มี พุทธศาสนิกชน แล้วก็พระสงฆ์เนี่ยจะน้อยกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากที่จะให้เกิดความรู้สึกว่า พื้นที่นี้ไม่ปลอดภัยแล้วก็ทั้งพระสงฆ์เองหรือพุทธศาสนิกชนเองเนี่ยคืออพยพเคลื่อนย้ายออกไป
พระมากกว่าร้อยรูปจากห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เข้าอบรมในวัดมุจลินทวาปีวิหารจังหวัดปัตตานีต้องเรียนรู้บทบาทในการเป็นพระวิทยากรเมื่อต้องทำหน้าที่พระธรรมทูตอาสาที่จะต้องเยียวยาจิตใจผู้ได้รับผลกระทบทั้งทางอารมณ์และร่างกายผ่านกระบวนการที่ไม่ใช่การเทศเพียงอย่างเดียวแต่จะต้องจัดรูปแบบการเยียวยาด้วยกิจกรรมจึงจำเป็นต้องพัฒนางานด้านกระบวนธรรมการทำงานแบบกลุ่มและการบริหารโครงการเพื่อฟื้นความสัมพันธ์ของคนต่างความเชื่อและลดรอยร้าวระหว่างกัน
หลายพื้นที่เนี่ยชาวบ้านบอกเลยว่าถ้าไม่มีพระเนี่ยเขาก็ย้ายไปแล้ว ดังนั้นพระส่วนหนึ่งที่แม้จะมีปัญหาความไม่ปลอดภัยคุกคาม แต่ท่านก็เสียสละอยู่ในพื้นที่ เพราะว่าท่านเป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของประชาชน
พยายามทำความเข้าใจ เข้าถึงเข้าใจนะ เข้าถึงไม่พอต้องเข้าใจด้วยพัฒนาใต้ใต้คนละอย่าง อย่างพระบาทจีนพูดว่าเข้าเข้าถึงเข้าใจพัฒนาถูกต้อง แต่เราต้องยังเข้าไม่ถึงเข้าถึงแต่ไม่เข้าใจ
นอกจากการปรับบทบาทให้พระในพื้นที่ทำหน้าที่เป็นแกนกลางประสานรอยร้าวการปรับแต่งจิตใจของประชาชนและเยาวชนสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติต้องเร่งดำเนินการค่ายพุทธศาสนิกสัมพันธ์และค่ายพุทธบุตรเพื่อบ่มเพาะความรู้สึกเชิงบวกต่อคนต่างศาสนาและช่วยแก้ปัญหาศาสนาทายาทหรือพระบวชใหม่ที่น้อยลงอย่างน่าใจหายเพื่อให้ศาสนาพุทธยังคงอยู่ได้ในพื้นที่ปลายด้ามขวานนี้ TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน